สำบายดีสปอน
สบายดี เด้อ
สบายดีเด้อสปอน
โดย
สบายดีสะปอน
สบายดี
โดย
โดยเนาะ
สบายดี
เด้อ
ป้าให้พี่น้องแต่ละคนเนาะเออมื้อนี้ไปทางไหนมามื้อนี้
ไปอันเอาขี้แกบ
ไปเอาขี้แกบเอาอยู่ไส
แม่น อยู่บ้านโคกบ้านเจ้า
โอ้เมื่อเอาอยู่พุ่น
แม่น
อ๋อแถวนี้บ่มีบ่
มีแต่ว่ามันหลายคนเอานะ
อืมมันบ่พอกัน
แม่นแล้วก็เลยไปเอาอัน
คือว่าแล้วบ้านน้องเพิ่นเฮ็ดเตาหลายเนาะบ้านเฮาผัด
อืม
แม่น
บ่มีได้เสาไล
มันเสียบ่มันหลาย
ก็
อืม
คนแล้ว
สิหลายขี้เกียจบ้านเฮา
มันก็ญาติกัน
อืมอืมอืมเพราะว่าบ้านเจ้านี่มันแบบคนเฮ็ดอ่า
เฮ็ดเตาหลาย
แม่น
โรงงานเตาลาย
แม่น
และขี้แกบในบ้านมันบ่พอกัน
แม่น
ก็เลยไปเอาบ้านอื่นนำเนาะ
แม่นญาติกันตักอยู่
เด้อยากกันบ่
แม่น
อืมเอาไปเอามื้อนี้ได้จักสอบมื้อนี้
แม่น
เอ่อได้เจ็ดสิบปลายสอบ
อืมมื้อนี้เฮาก็มา โรงงานเตาของน้องปอนเนาะพี่น้องอืมสะพินก็บ่เคยมาครั้งแรก
อืม อืมถือว่าได้หลายเติบบ่
แม่น
อืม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 เอามาแหน่เฮ็ดหยังเผาบ่เผาแล้วมาเฮ็ดเตานี่บ่
เอาไปเผาเตาแม่นเผาเฮ็ดหัวเสือเตาเลยเอามายัด
อืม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 อันเตาอยู่ข้างหลังเจ้านี่ถือว่าเฮ็ดสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วบ่ตัวนี้น่ะ
แม่นสำเร็จนำใช้ได้ตัวนี้
นำใส่ไร่เอาถ่านใส่จุเลยเนาะ
แม่น แม่น
<laughs> โดยโดยพี่น้องเอ้ยโอ้เนาะเออถือว่าหน่วยเท่าไรขายในซำนี้น่ะ
ห้าสิบหกสิบแล้วเลยขนาด
อ๋อแล้วแต่ขนาดน้อยขนาดใหญ่
แม่น
เออโดยโดยโดย
มันขึ้นแล้ว
ก็บ่แล้วก็ขายตามเรทเงินเนาะ
แม่น
อืมอืมอืมกินข้าวกินน้ำหรือว่านางคุยนี่
ยังบ่ทันกิน
ยังบ่ทันกินเป็นหยังคือบ่กิน
โดย ยังยังเมื่อยยังบ่ทันอยาก
ยังเมื่อยเนาะ
โดย
เออเมื่อยแล้วกินข้าวบ่แซ่บบ่
แม่น
ป้าเพื่อนพี่น้องหรือว่าเบิดกำลังใจบ่เดี๋ยวนี้ฮะเบิ่งสีหน้าคือแบบคนอ่าเบิดกำลังใจแท้เดี๋ยวนี้ฮะบ่มีกำลังใจบ่
มี
มีอยู่บ่ใครอยู่ใส่คำมีเนาะอย่าว่าเบิดแต่ห่วยบ่จักทางหาให้เด้อข่อย <laughs> เดี๋ยวเอาบ่หยอกให้พี่น้องเอ้ยอยู่อยู่กับไผน่ะคือบ่เห็นไผ
อยู่อั่นกับแม่
กับแม่อ๋อ
เขาเจ้าเฮ็ดเวียกอยู่ทางล่างพู้นเดะ
บ่เอออันคืออ่าเฮ็ดเวียกนี่คือตอนนี้บ่ได้มีคนงานบ่
โดย บ่มีเพราะว่าเขาอั่นเกี่ยวข้าวเด้
อ๋อช่วงนี้ช่วงเกี่ยวข้าว
แม่นเขาเจ้าก็บ่ได้มาเฮ็ดให้มีแต่แล้วข้าวแล้วน้ำนั่นแหละ
อืมอืมอืม อืมคำแรกข้าวแล้วน้ำถือว่าคนงานหลายเนาะ
แม่น
อ๋อโดยโดยอืมก็คือทั้งเจ้านี่บ่ได้อยู่เรือนเดี๋ยวนี้นอนนา
บ่ไปเวียกโดยเฮ็ดเวียก
เออ
ออกมาช่วยเวียกแม่เด้เพิ่น
อืมอืมอืม
ช่วงนี้ก็เกี่ยวข้าวนี่เราก็เอาออกมาคนข้าวแต่ว่าเกี่ยวข้าวเมื่อวานนี่แหละตากไว้ก่อนเดะ
อืม อืมยังทันได้แห้ง
แม่นแล้วก็เลย
โอ้
ว่าตอนแลงสิมัดแล้วก็เลยตอนเช้าก็เลยไปเอาแกบ
อืมหาเกี่ยวบ่
แม่นเกี่ยวเมื่อวานนี้เดะ
โอ้โดยโดยเป็นได้เกี่ยวเองหรือว่าจ้าง
จ้าง
โอ้ถือว่าได้อ่าจ้างจ้างแบบคนทหารบ่หรือว่าไผ
บ่จ้างคนธรรมดา
จ้างคนธรรมดาเนาะ
แม่น
เห็นว่าเดี๋ยวแถวนี้ใกล้ค่ายทหารว่าจ้างทหารใช่ <laughs> โดยโดยเนาะอืมแพ่พี่น้องเลย มื้อเช้านี่ก็คือไปเอาขี้แกบเนาะ
แม่น
อืมอืมอืมเดี๋ยวสิบ่ได้ไปทางหลายต่อบ่บัด
ก็สิได้คนเข้า
คนเข้า
หาคนเข้าแม่น้
โอ ได้แล้วบ่คนมาขนซอย
ยัง
ยัง
<laughs> สิได้หาแถวนี้แล้วนี่นั่งอยู่แถวนี้แหละ
อ่ะ
โดย
ใกล้กับ
หา
บ่าวฝั่งไทยคือสิได้มาอยู่ดอกเนาะ
หานั่งแถวนี้ก็ห่วยบ่ได้ได้ข่อยได้ข่อยพาไปพามาได้ข่อย อืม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  จังใดก็ คือว่าเดี๋ยวมื้อนี้ก็มาหาน้องปอนเนาะ
โดย
อ่ามีของมาเซอร์ไพรส์เพิ่นให้พี่น้องเลย ก็คืออ่าเพิ่นก็เคยเว่าให้ทางน้องปอนฟังอยู่เนาะ
โดย
ว่าเพิ่นสิฝากของมาให้ หากแต่เฮาก็บ่ฮู้หรอกว่าของนั่นเป็นหยังเนาะ
โดย
ว่ามันอยู่ในกล่องว่าซั่นซะ ทางเอื้อยก็เอามาแล้วหากแต่คือทางน้องเพิ่นนี่เพิ่งมาแต่เอาขี้แก่เมื่อยคือสิบ่มีแฮงยกหรอกแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> โดยทางสาวไล่ก็สิยกให้น้องเพิ่นก่อนเนาะ
โดย
เออโอเคให้พี่น้องเบิ่งกันเด้อบาดนี้ น้องปอนรอรุ่นเด้อ อึ๊บอีหยะอ่าหับมาเลยอันนี้
โทษนักเติบได้นี่เนาะ
อ่ากล่องใหญ่อะดิเนาะ
นักเติบบ่ย่องอยู่หะยกยกกล้ามอยู่หะ
แม่น ป้าโทษเนี่ยเมื่อยแล้วนี่ยกอันนี้ก็สิบ่ขึ้น
กล่องบักใหญ่เนาะ
เอ อโดยโดยอ่ะลองแกะเบิ่งอยู่
มาแกะเบิ่งเลยว่านี่
นี่ จากกองยังอันนี้กันเนาะถ้ารอรุ่นน้ำกัน
เป็นหยังเด้สิได้ขำสามบาทคือว่าอีกบ่
เออจงแจ้งข่าวดีมาอยู่แท็กซี่ ได้บ่เอามีดปาดบ่
เดี๋ยว
อ่ะเอามีดปาดก็ได้เดี๋ยวว่าเออเพิ่นนั่นอยู่ดอกแข็งแห้งดอกเพิ่นสิ เพิ่น
ขนาดกระเป๋าขี้แก่เพิ่นยังยกเบรกแล้วเนาะ
อึ๊บ
ยกแลนเลยนะ
ตะแลน ให้พี่น้องเลย
อืม
โอ้
คืออย่างนี้
อึ๊บ
อ๋อขนม
จักมันยังแล้ว โหด โอ้ยเนาะมียังไงนี่
โอ้ขนม
สามถุง
คือขนม
มียังอยู่ในถุง
อันนี้ก็
ยาซาหัวครีมทาผิว
คืออย่างสะพอน ครีมอาบน้ำวะ
ยาซาโฮ
ยาสระหู
แม่น
เออจกออกมาเลยแล้วฉันจกของเบิ่งก็ได้ โห หมดเลย
แม่น
ตอนนี้โอ้เบิดเลย มียังบาดนี่ ไปเผื่อมา
เอ้าลูกออกแล้ว
เผื่อมาฮอดจนฝุ่นจนปี้เบิดแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
อันนี้ก็
มันติ่งกันเนาะ
ฝากมาทางไก่เนาะ
โอ้บ่ได้เพิ่นฝากมาทางไกลเนาะน้องปอน
มันก็เพื่อมาฮอดมันก็สิ
เดี๋ยวสิจกออกไปเบิ่ง
อืม จาก
มี
หมุนอันนั้น
ฝั่งไทย
บ่
แน่เนาะ
มี
มีมีน้ำหรือว่ามา
อันนี้
โอ้ป้าเจ้าของกินของอยู่ให้พี่น้องเลย
ม่านะ ของกินมันก็ลายเนาะ
เออส่งนี้ได้บัตร
นี่ขนมเบื้อง
เออมีแต่แนวแซ่บ โอ้ย
ปลาเด้อ
โอ้ยเนาะ
ป้าตัวสำสิกินนะ
ซ้ำสิกินเจ้าซ้ำบหวานที่ขึ้นนะ มียังแค่ตัวนะ
ยาสระหู
ยาซาหัว
ยาซาหัวอ่า
เด้อ
มีหยังแค่ตัวน่ะ
คือกัน คือสิแม่น
ยาใช้หัวคือกัน
แม่น
หรือว่าครีมนวดครีมซ่าบ่
อันเดียวกันมั้ง
แม่นบ่
เออ แม่นบ่
ครีมอาบน้ำบ่
จักเบิ่งเขาเขียนอยู่ไสวะแชมพูอันนี้ซะ
มีมีอันเขียนบอกบ่
อันนี้ก็แชมพูซาเบิดสองต่างแต่รุ่นบ่
โอ้
บ่แม่นว่าสระมาแบบ
ครีมทาผิวบ่
ล้นเบิดบ่เอาเลยเนาะ
บ่บ่แม่นสบู่ติอันนี้แต่
อ๋อ
อืม
ครีมอาบน้ำ
สบู่เวลาเราอาบน้ำอืมโดย
ครีมอาบน้ำ
บ่ได้
เบิด
เท่านี้
เบิด
แม่น
โอ้ถือว่าเนี่ยอยู่ในกินนะพี่น้องไอ้พวก
แล้ว มีแต่
มีอ่าครีม
นี่ โอ้ย
สระหัวครีมอาบน้ำแล้วก็ยาสระหัว
โดย
อยู่ในกินก็ต้มขนมมาม่าแม่พี่น้องเอ้ย
โดย
อ่าฮะ ถือว่าอ้ายเพิ่นซื้อฝากมาให้น้องปอนเนาะ
ของใช้แล้วก็แนวกินเนาะ
โดย
อืม คืออ่าเพิ่นก็ได้เว้า อยู่ตะกี้เนาะน้องปอนเนาะ เพิ่นว่าสิฝากอ่าแนวอยู่ในกินมาให้น้องปอนช่วงน้องปอนบ่สำบายนั่นเด้
โดย
อ่าหากแต่เพิ่นก็มีชื่อมีเสียงอยู่เด้อ เป็นของอ้ายไก่อยู่ฝั่งไทยเพิ่นก็ได้ ซื้อเครื่องมาให้น้องปอน ก็ถือว่าเป็นกระต้มขนมเนาะ
โดย
<laughs> โดยโดยให้พี่น้องเลย เป็นจังไดน้องปอนดีใจอยู่บ่นี่
ดีใจ
ได้ฉันไม่ก็ดีใจเลยเนาะ
<laughs> โดยดีใจ
ยังบ่เคยบ่
บ่เคย
ครั้งแรกบ่นี่
แม่น
อ่าคือว่าครั้งแรกเนาะที่ว่ามี เอฟ ซี อยู่ฝั่งไทยเพิ่นฝากมาให้เนาะ
โดย
อืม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  เดี๋ยวนี้มีแต่ให้ทั้งน้องปอนอ่าขอบุญขอบคุณอ้ายเพิ่นเด้อเพิ่นเด้อมีเพิ่น เพิ่นมีชื่อว่าไอ้ไอ้ไก่เนาะ
โดย
โดย
โดย ขอบบุญขอบคุณอ้ายไก่หลายๆเด้อสำหรับของฝาก หัวบ่ออกแล้วบัดนี้
<laughs> ตื้นตันว่าดีใจหลายเนาะ
<laughs> ดีใจแรง
ดีใจแห้งแบบเอ่อ
<laughs> โดย
ว่าบ่ออกเนาะอ่าบ่เป็นหยังเนาะก็ถือว่า
โดย <laughs>
อ่าน้องเพิ่นดีใจแห้งแล้วว่าบ่ออกก็ถือว่าขอบคุณขอบคุณเพิ่นแหละเนาะ
โดย
ที่ว่าได้ฝากอ่าเนี่ยอยู่ในกินหรือว่า อ่ายาสระหัวหรือว่าครีมอาบน้ำมาให้ทางน้องปอนเนาะ
โดย
โดยก็ถือว่าน้ำจิตน้ำใจจากอ้ายเพิ่นเนาะน้องปอนเนาะ
โดย
อืม ถือว่าขอบบุญขอบคุณอ้ายเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ย